มาชมบูธ Ford กันต่อดีกว่านะครับ เราอยู่กับบูธ Ford ในงาน Motor Expo 2024 แน่นอนว่าเราก็จะได้เห็นรถที่เขาเอามาโชว์ เขาบอกว่ามีรถตัวที่เป็นตัวแรง และก็ทำเป็น street จ๋าๆเดี๋ยวเราพาไปดูกันในตัวรุ่นย่อยก็คือตัว MS-RT Street ที่มีการเพิ่ม part มี aerodynamic เครื่องยนต์ที่แรงขึ้น 3.0 ลิตร V6 ดีเซล กับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามารอดูกันในคลิปวันนี้ที่จะพาดูในบูธของ Ford กันดีกว่าครับ แล้วก็มีตัวรุ่นที่เป็นตัว XLS ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นรถในกระบะ4ประตูตัวยกสูงราคาเริ่มต้นที่จับโปรโมชั่นตอนนี้แรงๆในราคา 799,000 บาท เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราพาไปชมกัน ในตัวนี้เป็น MY 2024 แล้วมีตัว DPF Euro 5 รองรับเรียบร้อยนะครับ MS-RT Street Version ของ Ford Ranger แล้วมันไม่ได้มีแต่เครื่องที่แรงขึ้นนะครับ ในเรื่องของการออกแบบ part ด้านนอกก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยดูดิ ไม่ได้มีความสวยนะ เขาทำมาเพื่อในเรื่องของ Aerodynamic ที่แท้จริงนะครับ เป็นกระบะที่ทำออกมาเพื่อใส่ใจเรื่องนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ยตอนอย่างที่บอก MS-RT คือชื่อสำนักที่ทำรถให้กับ Ford มาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นรถแรลลี่หรือแม้กระทั่งจะมีตัวรถตู้ทรานสิตนะครับที่มีทั้งตัวแรงแล้วก็ชุด part ต่างๆรวมไปถึงการอัปเกรดช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรต่างๆ นั้นก็ทำมาเช่นกัน MS-RT พอมาประทับอยู่ในตัว Ranger ถ้าเอาความโป่ง body wide body ของมันจริงๆเนี่ยแทบเทียบเท่ากับตัว Ranger Raptor เลยนะครับแต่แค่เป็นเวอร์ชันที่เตี้ยลงมา บางคนอาจจะบอกว่านี่คือตัวเตี้ยมาทำแต่ผมกลับมองว่าเมื่อตัวสูงมันโหลดเตี้ยก็ได้ดูไปแบบตัวเตี้ยเหรอไม่น่าใช่มั้งแล้วรถมันดูเตี้ยเพราะอะไรรู้ไหมล้อมัน 21 นิ้วเดี๋ยวเราค่อยพามาดูรายละเอียดตัวล้อกันแต่ทีนี้มาดูข้างหน้าก่อนใกล้ๆเลยโลโก้ของตัว MS-RT โลโก้ MS-RT เนี่ยจะเป็นตัวอักษร MS-RT ชัดเจนเป็นเหมือนคล้ายๆลายหมากรุกแล้วก็เป็นอักษรสีขาวรามมาจนถึงโลโก้โลโก้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีขาวจะไม่ได้เป็นสัญลักษณ์โครเมียมที่เป็นเหมือนโลโก้ Ford ทั่วไปก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งในเวอร์ชันของตัว MS-RT นะแล้วลงมานี่รังผึ้ง รังผึ้งกล้องมีให้ 360 ด้วยลงมาอีก เรดาร์ <laughs> มีเรดาร์อยู่ข้างล่าง ไม่พอนี่รังผึ้งแล้วก็เป็นครีบสเกิร์ตด้านล่างเป็นกระบะที่ให้ครีบด้านล่างมามันเป็นแบบสเกิร์ตเลยแหละทั้งชิ้นเลยเนี่ยมันคือชิ้นกันชนเลยนะครับใหญ่นะใหญ่มากด้วยมาถึงตรงนี้ครับอันนี้เป็นออกแบบดีไซน์ของเขามาให้มันมีความสวยดูดุมากขึ้นแต่ว่าช่องตันนะ ไม่ได้มีช่องระบายครีบอากาศจริงๆเข้าสู่ล้อนะครับก็ว่ากันไปเนาะในส่วนนั้นแต่ว่าดูล้อสิล้อยางนะครับผมจะไม่ได้ตัวยางที่เป็นเวอร์ชั่นแบบเดียวกับบ้านเราที่ขายเป็นกู๊ดเยียร์อะไรก็ตามคันนี้ได้เป็น Continental แล้วยางนะครับอย่างที่บอกคือมันเป็นแม็กขนาด 21 นิ้วมันโป่งออกมามีออฟเซ็ตด้วยนะครับยาง 275 45 ขอบ 21 นิ้วรถมันไม่ได้ดูเตี้ยหรือมันไม่ได้ดูสูงมันดูเต็มซุ้มเพราะล้อมันใหญ่มาก 21 นิ้วอะถ้าเทียบเท่าไซส์ยางไซส์แม็กก็ใกล้เคียงกับตัวของ Everest Platinum V6 นะครับเท่ากับว่านี่คือกระบะคันแรกในประเทศไทยอีกแล้วที่ได้แม็ก 21 นิ้วจากโรงงานคันแรกในประเทศไทยอีกแล้วครับมาด้านข้างครับนี่ part ต่างๆดูกระจกมองข้างก็ทำสีดำมานะครับมี blind spot ให้ด้วยในราคา 1,749,000 บาท ก็ถือว่าได้ของมาครบครันใช้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เปิดภายในกันดีกว่า เปิดได้ไหมเนาะ เบาะไฟฟ้ามีการทำเบาะมาทรงเหมือน bucket seat นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะ ไฟฟ้าด้วย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากภายนอกเมื่อสักครู่นี้ ในตัวด้านข้างของรถเนี่ย มันจะมีบันไดข้างซึ่งเป็น e-board ก็คือเป็นแบบบันไดไฟฟ้าว่าเดิมทีเนี่ยตัวนี้มันจะต้องมีบันไดออกมา แบบว่ารุ่นทั่วไปมันจะเป็นบันไดไม่ใช่สเกิร์ตข้างอย่างนี้ มันจะมีแผ่นสเกิร์ตข้างๆ แต่ในรุ่นนี้ก็จะมีการเพิ่มบันไดไฟฟ้าออกมานะครับ เวลาที่เราปิดประตูนั้น มันก็จะหุบเข้าไป แต่ถ้าเราเปิดเพื่อจะออก เห็นไหมกางออกมาด้วยไอ้แบบนี้กันหนีบนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่แล้วเราปิดประตูมันไม่ขึ้นให้นะครับ มันก็จะค้างเอาไว้ วิธีจะเอาขึ้น ถ้าเกิดมันค้างปุ๊บแล้วก็ปิดประตูแล้วเปิดใหม่ แล้วก็ปิดอีกรอบหนึ่งมันก็จะกลับพับขึ้นมาให้ มาดูที่เหรียญหน่อยสิ ความสปอร์ตที่ใช้คำว่าเฟี้ยวได้เลย มันเป็นพวงมาลัยที่ทำออกมาค่อนข้างเฟี้ยวมาก แต่ว่าทำไมมันไม่มี paddle shift แต่ว่าในรูป present น่ะมันมี paddle shift นะ ผมเลยไม่แน่ใจว่าคันนี้มีหรือเปล่า แต่พวงมาลัยทรงนี้เลย เป๊ะๆเลย แล้วก็ในเรื่องของตัวรถคันนี้นะครับ ตามสเปคจริงๆ จะได้เครื่อง3.0ลิตร V6 ซึ่งเป็นตัวแรงของเขา แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างดี ความสปอร์ตนี่ลองเอากล้องมาดูใกล้ๆเลยเบาะข้างๆเห็นไหม แล้วหุยหมอนนุ่มกว่าตัวขับธรรมดาด้วย ตัวธรรมดาหมอนอย่างแข็งเลยนะครับ ดู นี่ มีการใช้วัสดุที่แบบว่าดูดตัวคนมันก็จะไม่ตัวไหลนะ แล้วก็เป็นกึ่งๆ bucket seat มีปีกรองรับในเรื่องของการเข้าโค้งอุ้ยแต่รถช่วงล่างมันดูแน่นดีนะ มันดูแน่นกว่าตัวทั่วไป มันดูแน่นกว่าตัว XLT XLS แล้วก็แน่นกว่า Wildtrak ก็น่าจะมีการ setting หรือปรับจูนช่วงล่างมาพอสมควรในการที่จะรองรับในเรื่องของการขับขี่แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยๆ โดยรวมก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่ครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งในโหมดขับเคลื่อนครับเขาก็มี Drive Mode เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ 4H 4L แล้วก็ 4 Auto ที่เป็นคล้ายๆ Real Time ไม่ว่าคุณจะเข้าเป็น 4A นะครับขับความเร็วสูงนิ่งๆ มันก็จะเหลือขับหลัง แต่ถ้าคุณต้องการเรียกเค้นกำลังเครื่องหรือต้องเข้าโค้งมันจะแปรผันขับไปที่ล้อหน้าด้วยเป็นขับ 4 All Wheel Drive ครับ นี่คือระบบที่ดีของตัว Ford พร้อมกับแบต MS-RT ก็มีให้เช่นกัน แต่ว่านี่ไม่ใช่จุดสำคัญเท่าไหร่ ถ้ามีโอกาสก็จะได้เอามาลองขับกัน แต่ว่าเราไปดูในเรื่องของตัวรถที่มีโปรโมชั่นกันดีกว่าครับ MS-RT คือพระเอกในงานก็จริง แต่รถที่ต้องขายต้องให้คนที่ต้องเข้าถึงมันได้ง่ายขึ้นนั้น สนใจเช่นกัน XLS ราคา 799,000 บาทครับเดี๋ยวพลอยรับบทเลย เพราะว่ารถอ่ะมันมีราคาพิเศษใช่ไหมอย่างคันนี้ XLS นะครับ ในปี 2024 จะได้ล้อลายเดียวกับตัว Tremor แต่เป็นรถบ้านยังธรรมดา แต่ล้อก็ตกแต่งไงแล้วก็ภายนอกก็เหมือนเดิมคือเดิมนะครับ
อืม อืม
เหมือนเดิมเลยดีกว่า ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากจากตัว XLS ที่แล้วจะดูดุขึ้น
แต่ดุขึ้นไง ดุขึ้น
ราคาเนี่ยนี่799,000 บาทครับ กับราคารถแบบนี้ก็กล้าพูดเลยนะครับว่าทำออกมาให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว 170แรงม้า 405 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดยูโร 5 แล้ว
ถ้าไม่ได้บ้าพลังมากก็พอแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงๆก็พอนะ ถ้าใช้แบบทั่วๆไปเกียร์ไม่ได้อะไรมาก
170 ม้าเนี่ย
เพียงพอแล้วเออนี่ดีสุดๆแล้วนะครับ ถ้าเทียบนะ แล้วก็
power ที่แรงสุดแล้ว
ในตอนนี้โปรโมชั่นเราอ่านให้ฟังเลยดีกว่านะครับเอามีตัว Ranger Wildtrak 2.0 ลิตรขับเคลื่อน2ล้อหลังที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาพิเศษจาก 999,000 บาทนะครับ เท่ากับตัวสมัยยุค T6 ออกขับ2 Wildtrak เลย 199,000 บาทจากราคาปกติ
999
1,089,000 หายไปเยอะนะ ก็คือลดมาให้ราคามันดีขึ้นใช่เกือบแสนเลยนะครับ
ก็เป็นแสนอะหลักแสนอะ
แล้วก็ตัว Ranger Sport กับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบที่เป็นเกียร์ 6 สปีด ตัว Ranger Sport ก็จะเป็นเครื่องตัว 170 ม้าเท่ากับตัวนี้แหละ เพียงแต่ว่าจะได้ชุดแต่งแล้วก็ได้ช่วงล่างเป็น monotube ล้อ 18 นิ้ว อันนี้เป็นล้อ 17 นะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ย 0%แล้วก็ดอกเบี้ย 0%เนี่ยคือคุณต้องดาวน์ 25%ก่อน แล้วก็ผ่อนนาน 48 เดือน แต่เขามีประกันภัยชั้น 1 ให้ ไหนจะตัวที่เป็น Ranger Stormtrak อีกอะ 2.0 ลิตรเทอร์โบที่เอางี้นับว่ามันคือ Everest ในคราบกระบะแล้วกัน ออปชั่นครบครัน หน้าจอ AMD
แล้วก็เครื่อง
เต็มเต็ม
bi-turbo
2.0 ลิตร 210 แรงม้า
แรงบิด 500 นิวตันเมตร
กับเกียร์ 10 สปีด ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ในราคาเนี่ยก็เท่าเดิม ได้ในเรื่องของดอกเบี้ย 0.99%ดาวน์ 25%ผ่อนนาน 48 เดือน แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ Stormtrak ไม่มาในงานนะ ณ ตอนนี้นะ แต่วันที่เป็นรอบธรรมดาอาจจะมีก็ได้ แล้วยังมีไอ้ตัวนี้อีก Ranger Wildtrak เครื่อง 3.0 ลิตร V6 ดีเซล เครื่องเดียวกับ MS-RT ในตอนนี้ก็จะได้ในเรื่องของดอกเบี้ย 0%นะครับผมดาวน์ 25%ผ่อนนาน 18 เดือนเหมือนกัน ฟรีประกันภัยชั้น 1 Raptor Diesel ราคาเหลือเพียง 1,699,000 บาทจากราคาเต็ม 1,799,000 บาท Everest Trend 4x2 หรือขับเคลื่อน 2 ล้อตัวเริ่มต้นจากราคานะครับผม 1,392,000 บาท เหลือเพียง 1,249,000 บาทเท่านั้น และยังมีตัว Everest ตัว Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อไอตัวนี้จะได้เครื่องเดียวกันหมด 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว 170แรงม้าเท่ากันกับพวกสปอร์ตพวกนี้เลย เกียร์ 6 สปีด นี่ก็ได้ในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%แล้วก็ให้ดาวน์ 25%นะครับผมผ่อนนาน 48 เดือนฟรีประกันภัยชั้น 1 ไปเลยพร้อมชุดแต่ง Adventure Package มีหลังคา มีอะไรต่างๆ ที่เป็น Sport Dash Pack B นะครับในราคาชุดแต่งเนี่ย เพิ่มจากราคารถแค่ 9,900 เองจากเดิมทีชุดแต่งทั้งหมดราคา
คุ้มนะ
59,567 บาท คุ้มมาก คุ้มมากแล้ว
คุ้ม
แล้วไหนจะมีตัว Titanium Plus กับเครื่อง4ล้อที่เป็นตัว Everest ตัวท็อปสุด อดีตตัวท็อปสุด
2.0 bi-turbo
นะ2.0เทอร์โบขับเคลื่อน4ล้อ เดิมทีจะเป็นตัวนั้นนะที่เป็นตัวท็อปสุด Titanium Plus แล้วก็ขยับมาเป็น Wildtrak
แพลตินัม
แล้วก็มาเป็น Platinum อีกทีหนึ่งโอ้โหโหโหแต่ว่าก็มาในงานนะไหนๆที่เราพูดแพ็กกันไปหมดแล้วเมื่อกี้ พาดูรถหน่อยว่ามีคันไหนบ้างไอ้อย่างคันนี้เราเห็นอยู่แล้ว ไม่มีอะไรมาก เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนอะไรชุดแต่งนิดหน่อย ไปดูคันอื่นกัน ไป
ไป
นี่ที่บอกไปลดราคาเหลือเพียง1,239,000 บาท
กับรถแบบนี้เนี่ยนะ รถ SUV พ่อบ้านคันยักษ์7ที่นั่ง
ใช่ ใช่แต่ว่านี่ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ของครบครันมากนะ
1.2 ล้านกว่า
โอเคแหละ อาจจะตัดเรื่องของการตกแต่งที่ดูพรีเมียมไปหน่อย ไม่ได้เกินกระจังโครเมียมเต็มลำก็จะมีแค่ตรงเส้นนี้ที่เป็นโครเมียม ตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่โดยรวมก็ถือโอเคแล้วและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างน้อยตอนเริ่มต้นอ่ะได้ล้อ18 แบบเดียวกับ Wildtrak แล้วก็ทำ two-tone ไม่พอนะ แต่ว่าออปชั่นต่างๆจอข้างในนะครับ หน้าปัดก็จะเป็นแบบเดียวตัวสปอร์ตอะไรอย่างนี้ แค่ล้อไม่ได้ 20 แล้วก็ออปชั่นบางอย่างหายไปนี่ก็เพียงพอแล้ว7ที่นั่งคุณได้แน่นอน <laughs> ที่นั่งไม่ได้หายไป แล้วเครื่องยนต์ 170 ม้า 405 นิวตันเมตร
เพียงพอแล้ว
ก็พอแล้วสำหรับคนแค่ขับรถทั่วไปไม่ได้บ้าระห่ำเท้าหนัก แล้วเป็นยูโร 5 แล้วนะครับ ไม่สิ ต้องบอกว่าเป็นยูโร 6 แล้ว เพราะว่า Everest ทุกรุ่นเติม AdBlue แล้วดูข้างหลังกันตัวชุดแต่ง
คันนี้ดูดุดันจังเลย
Adventure Pack ไง กระจังหน้า FORD คาดสีดำหลังคาของ ARB เลยนะ ARB Base Rack แล้วก็เป็นชุดที่อย่างที่บอกว่าชุดแต่งรอบนี้ที่ใส่ในตัวสปอร์ตมาที่เป็นตัว Sport Pack เนี่ย ก็จะมีทั้งคิ้วล้อกระจังหน้าใหม่ หลังคา roof rack ที่เป็นในรูปแบบของ ARB แล้วก็มีสติกเกอร์คาดข้างเรียบร้อยแล้วนะครับในรุ่นนี้ ซึ่งก็เป็นการตกแต่งที่มันดูแบบแค่ดูสวยสปอร์ตขึ้นนั่นแหละ จากเดิมราคาชุดแต่งนะอยู่ที่ 59,000 กว่าบาท ก็เหลือเพียง 9,900 บาท ก็หายไปเกือบ 50,000 บาทอะไม่ดิ 50,000 เลยแหละ
50,000
ก็เป็นการเสริมแพ็กเกจในราคาไป ก็ถือว่าเป็นสิ่งพิเศษสำหรับลูกค้าที่อยากได้พวก base หลังคาอย่างนี้เวลาที่ใส่แล้วคุณต้องการเดินทางไกลเนี่ยได้หลังคาอย่างเงี้ยเพียงพอแล้ว ไม่ต้องออฟโรดจ๋าหรือถ้าเกิดว่าอยากได้เวอร์ชันที่เป็นตัวหรูขึ้นมาหน่อยก็หันหลังไปดูครับ Everest Platinum 3.0 ลิตร V6 Diesel แน่นอนตัวนี้มันคือ Full Option แล้ว ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนก็ได้ CA ล้อแม็ก 21 นิ้ว เพียงพอในการใช้งานแล้วนะครับ แต่ที่เราพูดไปคุณอาจจะไม่อินก็ได้ มาดูกันที่งานดีกว่า ที่งาน Motor Expo ปีนี้ 2024 ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ Impact เมืองทองธานีที่บูธ Ford นะครับ มามามาแล้วก็มาสัมผัสคันจริงได้ มาดูรถ PPV พรีเมียมที่สุดณเวลานี้
2 ล้านกว่า
ใช่ แต่คุ้มค่ากับราคาแน่นอนทั้งความแรงแล้วก็interior แล้วก็
ความแรง
ดูรถ
ความนุ่มสุภาพของ V6 แล้วก็แรงบิดที่ดี 600 นิวตัน ผมบอกเลยว่าแซ่บ
แซบแล้วก็ดีด้วยครับผม ก็อย่างอื่นยังว่าแหละ เดี๋ยวพอมัน10ปากอะไรนะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นมาดูของจริงกันเลยครับผมไป
มาดูกันเลย